ถามว่านะครับวันนี้น้องไปโดนอะไรมานะครับทำไมสภาพเป็นแบบนี้นะครับหัวยุ่งเลยนะครับเชือกรองเท้าก็หลุดนะครับโดนจัดเต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดนโปรแกรมหลายอย่างนะครับ cardio อีกนะครับเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาลดน้ำหนักน้องกันนะฮะเดี๋ยวจะเอาโปรแกรมมาให้ดูสักหนึ่งโปรแกรมละกันที่ฝึกวันนี้ นะครับเราจะฝึกง่ายๆนะครับต้นขา hamstring แล้วก็ก้นนะครับถ้าง่ายๆแค่ยกขาขึ้นลงบน step แค่นี้แหละ นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ยี่สิบ สิบห้า สิบครั้งไปเรื่อยๆนะครับลองฝึกดูใครไหวแค่ไหนเล่นแค่นั้น นะครับแรกๆน้องก็จะได้ประมาณสิบครั้งนะครับแล้วก็เก่งขึ้นเป็นสิบห้า นะครับเป็นยี่สิบนะครับอยู่ที่ความแข็งแรงของต้นขาแล้วก็ก้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากกระชับกระชับเนี่ย ไม่ได้อยากเพิ่มขนาดใหญ่มากขนาดนั้นเราก็เล่นด้วยน้ำหนักตัวเองแบบนี้นะครับจะหาเสาจับก็ได้นะครับมีโต๊ะจับก็ได้หรือไม่มีก็จับเทรนเนอร์เอาก็ได้ง่ายๆนะครับให้เริ่มจากข้างที่ไม่ถนัดก่อน นะครับเล่นซ้ายก่อนแล้วก็มาเล่นขวาทีหลังนะครับลองดูนะครับสักสิบครั้งก็ได้นะลองดูเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามจับน้อยๆช่วยน้อยๆนะครับใครที่ทรงตัวด้วยตัวเองได้ยิ่งดี นะครับอันนี้คือโปรแกรมง่ายๆนะครับเอามายกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับเราจะเล่นกันสามเซตนะครับใครที่แข็งแรงก็จะเล่นสี่เซตวนไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบ หนึ่งชั่วโมงครึ่งกำลังดีนะครับทำแบบนี้สัก สี่ห้า วันต่อสัปดาห์น้ำหนักลงแน่นอนรู้เรื่องครับ